ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงการสื่อการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ e-learning นะครับ Microsoft Power Point หัวข้อย่อย Infographic ครับ
สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ นายชินดนัย วงค์เจริญ เลขที่ 8 ชั้น 3/9 รหัสนักศึกษา 40823 ครับ
ผมนายธนากร วรฉัตรเลขที่ 25 ชั้น ปวช 3/9 รหัสนักศึกษา 41041 ครับอาจารย์ที่ปรึกษาหลักนะครับ เป็นอาจารย์ดิปพจน์สุวรรณศาสตร์ อาจารย์ที่ปรึกษาร่วมนะครับ เป็นอาจารย์ทิติรัตน์นายพัฒน์ครับ 2วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อฝึกการใช้โปรแกรม Microsoft Power Point ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น 2. ให้ผู้ที่สนใจโปรแกรม Microsoft Power Point นะครับ เข้าศึกษาความรู้วิธีการใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ 3 นะครับ เพื่อรู้จักการทำอินโฟกราฟิกต่างๆนะครับ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ทำให้ความรู้มากยิ่งขึ้น 2. สามารถใช้ในชีวิตจริง 3. ได้ให้ความรู้แก่ผู้คนที่เข้ามาศึกษาการใช้งาน 4. ทำให้หาข้อมูลง่ายขึ้น การศึกษา 1. พัฒนาผู้ไม่มีพื้นฐานในการสร้างสื่อการเรียนการสอน 2. ได้เรียนรู้วิธีใช้ PowerPoint มากขึ้น 3. สามารถศึกษาการใช้สื่อการเรียนการสอน e-learning เป็นตัวอย่างได้
งบประมาณในการดำเนินการนะครับ 1 ค่ากระดาษ 2 รีมนะครับ 350 บาท ค่าหมึก 3 ตลับนะครับ 350 บาท ค่าเครื่องปริ้น1,400 บาทนะครับผม1นะครับ ระบบงานปัจจุบัน e-learning นะครับ เป็นรูปแบบการเรียนรู้ในปัจจุบันและการพัฒนาเทคโนโลยีด้านต่างๆนะฮะ โดยเฉพาะเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีด้านสื่อสารนะฮะ และเป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะฮะ ส่งผลให้เกิดนำเทคโนโลยีต่างๆ เหล่านี้มาใช้ในการศึกษาคุณภาพและ ยังสามารถเรียนรู้แบบออนไลน์ e-learning ผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต ถึงการเรียนการสอนได้จากเว็บไซต์ได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับ
2. ปัญหาระบบการใช้งานปัจจุบัน 1. เนื้อหาบางอย่างไม่ตรงกันทำให้ความเข้าใจยากและสับสน 2. เนื้อหาแบบเก่ายังคงเป็นความรู้ที่ยังไม่ทันสมัยและมีความเข้าใจยาก 3. ข้อมูลบางเว็บไซต์อาจน้อยเกินไป และมีบางข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง 4. บางเนื้อหาอาจไม่มีความน่าสนใจและสีสันไม่เด่นชัด 5. เว็บไซต์บางเว็บอาจมีความน่าสนใจไม่มากนักจึงทำให้มีความน่าสนใจในเว็บไซต์
2.3 ทฤษฎีและระบบงานที่เกี่ยวข้อง องค์ประกอบของการออกแบบสื่อการเรียนการสอน 1. ความเรียบง่าย หมายถึงการกำจัดองค์ประกอบเสริม โดยเฉพาะองค์ประกอบหลัก กล่าวคือในการสื่อสารเนื้อหาให้กับผู้ใช้นั้น 2. นะครับ ความสม่ำเสมอ หมายถึงการสร้างความสม่ำเสมอให้เกิดขึ้นตลอดทั้งเว็บไซต์ โดยอาจใช้รูปแบบเดียวกันตลอดทั้งเว็บไซต์ เพื่อทำให้เข้าใจมากขึ้นและสวยงามนะครับ 3. ความเป็นเอกลักษณ์ ในการออกแบบเว็บไซต์นะครับคำนึงถึงลักษณะขององค์ประกอบหลักนะครับ เนื่องจากเว็บไซต์จะสะท้อนเอกลักษณ์ของแต่ละเอกลักษณ์ของตัวเองออกมานะครับ 4. นะครับ เนื้อหาถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในเว็บไซต์นะครับ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยจะเป็นแกนหลักของเว็บไซต์นะครับ ต้องมีการปรับปรุงพัฒนาอยู่สม่ำเสมอนะครับ
4. ระบบงานที่เกี่ยวข้อง นายฐาปนพงษ์ ยอแสง นายธีรพัฒน์ มนพิพัฒน์ นายณพงษ์ ภูรัตน์ จากโครงการสื่อการเรียนการสอน Microsoft Power Point 2016
นายณัฐวุฒิ อัครโชติโสภณ นางสาวจันทการจันกิ่น นางสาวปาฤทัยคนคม จากโครงการสื่อการเรียนการสอนวิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์
นายสุระ ธรรมวัน นายคมวทัญญู ช้อยขุนทด จากโครงการสื่อการเรียนการสอน ตัดต่อวิดีโอแบบยูทูบเบอร์ด้วยโซนี่เวกัส จุดหนึ่งการออกแบบระบบงานในคอมพิวเตอร์ หรือ sitemap sitemap แรกจะเป็นบทที่1หน้าที่2จะเป็นบทที่2บทที่3และบางส่วนของบทที่4หน้าที่3จะเป็นส่วนเหลือของบทที่4และบทที่5และบทที่6 sitemap หน้าสุดท้ายจะเป็นบทที่7ของและบทที่8
สไลด์นี้นะครับจะเป็นหน้าเริ่มต้นของ Storyboard นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นหน้าแรกของ Storyboard นะครับ จะมีจุดประสงค์รายวิชานะครับ สมรรถนะรายวิชานะครับ แล้วก็คำอธิบายรายวิชานะครับสองนะครับจะเป็นหัวข้อรู้จักกับ PowerPoint นะครับ หัวข้อย่อยก็จะมีความหมายนะครับข้อนี้นะครับจะเป็นแบบทดสอบนะครับ ซึ่งจะมีแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ แล้วก็แบบทดสอบหลังเรียนครับผมสไลด์นี้นะครับจะเป็นบทเรียนนะครับ ซึ่งจะมีบทที่ 1 ถึงบทที่ 8 เลยนะครับ ตามสไลด์ต่างๆที่มีให้เลื่อนดูเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็เป็นหัวข้อย่อยก็คือการสร้างฟอร์มนะครับ เป็นวิดีโอในการสอนทำอินโฟกราฟิกครับผมท้ายนะครับ เป็นผู้จัดทำครับ ก็มีผมสองคนที่ทำโครงการนี้ขึ้นมาครับ
3การออกแบบสิ่งนำเข้า Input Design ผมจะยกตัวอย่างบทละ 3 ตัวอย่าง บทที่ 1 ความสำคัญของการออกแบบชิ้นงาน 2. การวางแผนชิ้นงาน 3. ความหมายของประโยชน์ บทที่ 2 ความหมายของการนำเสนอ 2. วัตถุประสงค์ความสำคัญ 3. รูปแบบการนำเสนอ
เข้าบทที่ 3 นะครับ รู้จักมุมมองการทำงานของโปรแกรมนะครับ แนวคิดการใช้มุมต่างๆนะครับ การจัดเรียงลำดับและการใช้เทคนิคการเปลี่ยนสไลด์นะครับ บทที่ 4 นะครับ การใส่ข้อความลงในสไลด์นะครับ การจัดข้อความนะครับ การกำหนดรูปแบบและขนาดอักษร การใส่ตัวเลขลำดับหัวข้อนะครับ
ตกแต่งสไลด์ด้วยไฟล์ภาพ การปรับแต่งรูปภาพ การวาดรูปตกแต่งสไลด์ บทที่ 6 การสร้างตาราง กราฟกับการนำเสนอ แบบทดสอบหน่วยที่ 6 บทที่ 7 รูปแบบการใส่เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์เคลื่อนที่ แบบทดสอบหน่วยที่ 7 ที่ 8 การใส่เสียงประกอบสไลด์ 2. การใส่ไฟล์วิดีโอ 3. แบบทดสอบหน่วยที่ 8 9. ทำความรู้จักโปรแกรม 10. ส่วนประกอบของโปรแกรม 11. การขั้นตอนการติดตั้ง 12 แบบทดสอบ 13 ผู้จัดทำ
จุด4นะครับ การออกแบบสิ่งนำออกนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า output design นะครับ 1 หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ คือรูปแบบ Google Sites ที่สมบูรณ์นะครับ 2 หน้าฉายโปรเจคเตอร์นะครับ คือรูปแบบการนำเสนอ Google Sites ในแต่ละหน้านะครับ 3 เครื่องพิมพ์คือสามารถพิมพ์เนื้อหาข้อมูลต่างๆ ออกมาได้นะครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สไลด์สุดท้ายนะครับ ขอกล่าวขอบคุณคณะกรรมการครูอาจารย์ทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ